ฆาตกร คือ วัด
ผมจะบอกว่า ฆาตกรคือใคร ฆาตกรคือ เนติวัต
หมอไม่ได้โกหก ไอ้วัดเป็นคนของหมอ
ผมบอกให้หลีกไป
เอาไม่ได้ครับ
ผมบอกให้หลีกไปไง หลีกไปผมบอกให้หลีกไปไง ก็บอกให้หลีกไป
ไม่ได้ครับ
บอกให้หลีกไป
ไม่ได้
หลีกไป
ไม่ได้ครับเขาไม่ได้ ไม่ได้ครับ
ผมบอกให้หลีกไปไง ก็บอกให้หลีกไป
เขาไม่ได้
ไอ้โจ มึงเป็นคนขโมยของกลางจากกองปราบใช่ไหม
มึงนั่นแหละขโมย
จับมัน
ไปจับอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมยุ่งอย่าขัดขวางการทำงานของตำรวจหยุด
ปล่อยไว้ปล่อยดิวะเฮ้ยปล่อย ปล่อยไว้ปล่อยดิวะปล่อย เฮ้ยปล่อยไอ้ ไอ้วัดมึงปล่อยกู ปล่อยไว้ปล่อย ปล่อยกูดิวะไอ้วัดปล่อย
นี่ไง ต้องเป็นปลอกกระสุนปืนที่หายไป
ไอ้วัดมึงยัดใส่กระเป๋ากูมึงยัดใส่กระเป๋ากูไอ้วัด
เอาตัวไปกองปราบ
ปล่อยปล่อย ปล่อยปล่อย เฮ้ย เฮ้ย
ทำยัง
ไอ้วัด
ไม่ใช่
ปล่อยวะ ไอ้ ปล่อยกูไอ้วัดปล่อยเว้ยปล่อยมึงปล่อยเลยวัดปล่อย ปล่อยดิ ปล่อยได้แล้วไอ้ไอ้วัดถ้ามึงฆ่านุ่นนะกูไม่เอามึงไว้แน่
ไอ้โจ มึงเลิกใส่ร้ายกูสักที มึงนั่นแหละที่เป็นคนร้าย
ไอ้วัด กลับไปคุ้มครองนุ่นไป
นุ่น คนที่ว่าจ้างคุณเนี่ยถูกจับแล้วถ้าคุณช่วยมันคุณจะติดคุกไปด้วย
ไปไหนวะเฮ้ยผ่านเอาไว้
เอาตัวไปขังที่กองปราบ
ไอ้
ไอ้รอพอคนร้าย
ไอ้ยศยังไง ยศ ไอ้ไอ้ปล่อยเอาไว้
ไอ้
นุ่นนุ่น ไอ้ไอ้ปล่อยดิวะไอ้วัดมึงอย่าทำอะไรนุ่นนะวัด
เอาตัวไปขัง
ไอ้เดินปล่อยดิวะไอ้ ปล่อยไว้ปล่อย ปล่อยปล่อยแล้วไอ้